ก็เลยต้องใส่แว่นไง คำถามต่อไป อายไหม มันไม่อาย เพราะว่ามันมีที่มา อยากฟังว่าที่มาเป็นไง เมื่อเช้าตอนแรกเดินถอดแว่นมา แล้วมีรุ่นน้องอะเดินมากอดข้างหลังคนหนึ่งไอเราก็เฮ้ยใครเดินมากอดเราวะ
นานเกินนานเกินพอพอนานเกินแล้ว
อะไร
เวลาไม่พอเวลาไม่พอ
อะไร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 พูดอะไรพูดอะไร
หมดเวลาหมดเวลา
ไม่ใช่เรื่องจริง ไม่ได้โม้มีรุ่นน้องเดินมากอดไอเราก็หันหลังไป เอ้าโฟร์ทเดินมากอด แล้วเราอะปกติโฟร์ทไม่กอด แล้วก็เฮ้ยโฟร์ทกอดพี่ทำไม อ๋อพี่โทษทีนึกว่าเจมีไนน์แค่นั้นเองเดี๋ยวก่อนเป็นไง ทีมคุณอะมีแบบนี้ไหม
ถ้าทีมผมมีแบบนี้ก็ไม่ได้แข่งแน่นอนวันนี้ ข้ามไปเลยดีกว่าข้ามไปเลย
อยากรู้อ่ะถ้าจริง